ทำไมคนทำตัวไม่ดีกลับได้ดีและรวยเร็ว
Welcome to The LEK-ture Podcast.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ The LEK-ture รายการที่จะมาพูดคุยเทคนิคการทำงานที่ช่วยเรา Lead คนได้ Care ลูกค้าเป็น กับพี่เล็กอุบลศรีถาวราภาค่ะ วันนี้พี่เล็กจะชวนคุยเรื่องทำดีได้ดี ทำดีได้ดีเนี่ยพี่เล็กได้ยินมาตั้งแต่เด็กละจากปากปู่ย่าตายายจนกระทั่งรุ่นพ่อรุ่นแม่ แบบว่าพูดให้ลูกให้หลานได้ยินบ่อย เพราะอยากให้เป็นเด็กดี พี่เล็กว่าหลายครอบครัวก็น่าจะใช้คำนี้สอนลูกหลานแหละ แต่พอโตมาทำงานจริงอ่ะภาพที่เห็นมันอาจสวนทางกัน บางคนอาจมีเสียงตัดพ้อแวบเข้ามาในหัว ยามที่รู้สึกเหนื่อยจากงานว่า อุตส่าห์ตั้งใจทำงานไม่เคยขาด ไม่เคยสาย ไม่เคยลา แต่ผลสุดท้ายเงินเดือนขึ้นหรือได้โบนัสเท่าคนอื่นที่ลาโคตรบ่อย อย่างนี้เราจะตั้งใจทำงานไปเพื่อ มีรุ่นน้องพี่เล็กนะคะ ที่จบมหาวิทยาลัยเดียวกัน เคยเล่าให้พี่เล็กฟังว่า เธอเคยถามผู้บริหารระดับสูงในเวทีผู้บริหารพบพนักงาน ว่าทำไมคนที่ใช้สิทธิ์ลาป่วยลากิจเต็มแม็กอะถึงได้ค่าตอบแทนหรือสิทธิประโยชน์เหมือนคนที่ไม่เคยลาเลย ทั้งที่เขาอุตส่าห์มาทำงานเต็มที่ทุกวัน น่าจะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างอะ คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะ เธอกลับได้รับคำตอบที่ไม่คิดว่าจะออกมาจากปากผู้บริหารท่านนั้นค่ะ จนบัดนี้เธอจำแบบไม่ลืมเลย เพราะผู้บริหารตอบเธอว่าก็มึงอยากโง่ไม่ลาเองในเมื่อมันมีสิทธิ์ แถมหลังตอบนะคะ ยังมีเสียงหัวเราะฮือๆอีกอ่ะ หลายองค์กรถึงต้องมีค่าเบี้ยขยันให้กับพนักงานที่ไม่เคยลาไม่เคยป่วย การให้เบี้ยขยันก็เป็นสิ่งดีแหละ เพราะมันจะเป็นแรงจูงใจให้ไม่ลา ไม่มาทำงานสาย ถ้าลาถ้าสายเดี๋ยวจะไม่ได้เบี้ยขยัน การให้เบี้ยขยันพี่เล็กว่าก็ต้องระวังนะคะ อาจมีบางคนมาตรงเวลา และไม่ลาป่วยลากิจก็จริง แต่ในเวลางานไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่ได้เต็มที่ในงานจริง มันไม่ได้เหมาะกับความหมายว่าเบี้ยขยัน เพราะไปมองและวัดมุมเดียวที่พฤติกรรมขาดลามาสาย HR ก็ลองนำสิ่งที่พี่เล็กพูดไปพิจารณาดูนะคะ ทีนี้พอเราเห็นคนทำตัวไม่ดีแต่กลับได้ดีและรวยเร็วบ่อยๆเนี่ย เราก็จะเกิดคำถามในหัวเยอะแยะไปหมดเช่น ทำไมคนทำตัวไม่ดีถึงกลับได้ดี ทำไมคนทำตัวไม่ดีถึงรวยเร็ว โลกมันยุติธรรมจริงไหมเนี่ย หรือว่าเราซื่อสัตย์ผิดที่กันแน่ หรือเราต้องเลวบ้างถึงจะรวย วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันว่า สิ่งที่เราเห็นว่าเขาได้ดีมันคือของจริงหรือแค่ภาพลวงตา และเราควรวางตัวยังไงในสถานที่ทำงานที่ดูเหมือนคนโกงจะเป็นผู้ชนะ ก่อนอื่นพี่เล็กอยากเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริง3เคส เพื่อจะได้เห็นว่าเราอยากได้ดีตลอดไปหรือได้ดีแค่ประเดี๋ยวประดาว เริ่มจากเคสแรกค่ะ เคสนี้ซื่อสัตย์ในที่ที่ไม่มีใครเห็น พี่เล็กขอสมมุติชื่อว่าต่อ ต่อทำงานฝ่ายจัดซื้อในบริษัทระดับกลางๆ เงินเดือนต่อไม่ได้สูงมากค่ะ แถมมีภาระที่บ้าน งานต่อคือ คุยกับซัพพลายเออร์เทียบราคาทำ PO ทำเอกสาร หลายคนมักจะมองว่าคนที่อยู่จัดซื้อจะมีช่องให้ได้เงินเพิ่มง่ายมาก ตอนนี้มีซัพพลายเออร์บางเจ้าเสนอมาเหมือนกันนะคะว่าพี่ต่อถ้าช่วยดันให้บริษัทหนูผ่านเนี่ยหนูจะมีค่าขนมให้ค่ะ ซึ่งค่าขนมที่ว่าเนี่ยมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของเงินเดือนต่อเลยค่ะ และถ้าต่อตกปากรับคำเอาจริงๆก็ไม่มีใครรู้หรอก นอกจากว่าถูกน้องเขาหักหลัง ต่อกลับบ้านไปก็นั่งคิดทั้งคืน ไม่คิดว่าตัวเองดีหรือเลวหรอก แต่คิดว่าถ้ารับครั้งแรกมักจะมีครั้งที่สอง แล้วสุดท้ายหากถูกจับได้ความปกติของชีวิตก็จะเปลี่ยนไปแน่ๆ วันถัดมานะคะ ต่อปฏิเสธเลยค่ะ ทั้งๆที่มีช่อง และตัวเองก็มีภาระผ่อนบ้านเลี้ยงดูพ่อแม่ อันนี้พี่เล็กขอชื่นชมต่อจากใจเลยค่ะ แม้ว่าต่อไม่ได้รวยเร็ว ไม่ได้มีโบนัสพิเศษ และบางปีต่อก็แทบไม่ขยับฐานะเลย แต่สิ่งที่ต่อได้คือ ต่อกลับบ้านแล้วมองหน้าพ่อแม่ได้เต็มๆค่ะ ต่อไม่ต้องกลัวว่าวันหนึ่งเอกสารจะถูกตรวจ ต่อไม่ต้องคอยระแวงว่าใครถ่ายรูป ใครอัดเสียง ต่อไม่ต้องทำงานด้วยใจที่แบกความลับ พี่เล็กอยากให้คุณผู้ฟังจำประโยคนี้ไว้นะคะว่าเงินที่ได้จากการโกงมันไม่ได้จ่ายแค่เป็นเงิน แต่มันจ่ายความสงบในทุกคืนที่เรานอน คนที่รับทางลัดเขาอาจได้ดีเร็ว แต่เขาต้องอยู่กับความเสี่ยงและความระแวงค่ะ ต่อมาเคสที่2 งานที่ได้มาเพราะเส้น ทำให้ต้องคอยพิสูจน์จนเหนื่อย เล็กขอตั้งชื่อตัวละครเอกนามสมมุติว่าฝนนะคะ ฝนจบมหาวิทยาลัยของรัฐอันดับต้นๆ โปรไฟล์พอใช้ได้นะคะ ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่พ่อแม่ฝนมี connection ดีมาก รู้จักผู้บริหารบริษัทใหญ่ๆ แค่พ่อกับแม่ยกหูโทรศัพท์ฝนก็เข้าทำงานได้เลย ฝนยอมรับตรงๆว่าตอนนั้นที่พ่อ ฝากงานให้รู้สึกดีใจมาก เพราะเพื่อนๆบางคนส่งเรซูเม่เป็น10ก็ยังเงียบ แต่ฝนได้งานในบริษัทดังแบบเร็วมากค่ะ ช่วงแรกที่เริ่มงาน ฝนก็ไม่ได้กังวลอะไร ก็ตั้งใจทำงาน แต่พอเริ่มทำงานจริงได้ เกือบ1เดือนเนี่ย ฝนเจอ2อย่างพร้อมกันเลยค่ะ อย่างที่1เนี่ย ความคาดหวังสูงกว่าคนอื่น คนจะคิดว่าเข้ามาได้เพราะเส้นเนี่ยต้องเก่งสินะ อย่างที่2เนี่ยคำครหาที่ลอยอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มีใครพูดต่อหน้าหรอก แต่มันเป็นสายตาเป็นเสียงซุบซิบ เป็นการไม่ให้โอกาสผิดพลาดว่างั้น ฝนเลยต้องทำงานหนักมากค่ะ หนักกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ เพราะต้องพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้มาเพราะเส้นอย่างเดียว สุดท้ายฝนเริ่มเหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยงานนะคะ แต่เหนื่อยกับการต้องชนะข้อสงสัยของคนตลอดเวลา ประเด็นของฝนเนี่ยพี่เล็กไม่ได้บอกว่าห้ามใช้เส้นนะ แต่จะชวนคิดว่าเส้นสายมีต้นทุนที่ซ่อนอยู่ ต้นทุนที่ว่านี่ก็คือหนี้บุญคุณและแรงกดดันค่ะ ซึ่งบางครั้งมันทำให้เรายืนไม่เต็มเท้านะ คนที่ได้งานด้วยฝีมือแม้ช้ากว่า แต่เขาได้สิ่งหนึ่งที่โคตรแพงคือความมั่นใจว่าฉันคู่ควร และความมั่นใจนี้ทำให้เขาพัฒนาได้ไวในระยะยาวค่ะ เพราะเขาไม่ต้องใช้พลังไปกับการปกป้องตัวเองจากคำครหา สุดท้ายเคสที่3ผู้นำจอมเผด็จการเน้นแต่เป้าและยอด พี่เล็กสมมุติตัวละครว่าชื่อชัยนะคะ ชัยเป็นผู้จัดการแผนกที่ใช้อำนาจและบังคับให้น้องๆเนี่ยทำยอดขายให้สูงๆ มักชอบพูดกดดัน พอทำไม่ได้ก็ตำหนิใช้วาจาเชื่อเฉือน พนักงานใหม่ที่เข้ามาแรกๆเนี่ยจะอดทนค่ะ ตั้งใจทำงานมากกับบ้านค่ำแค่ไหนก็ไม่บ่น เพื่อจะได้ปิดยอดได้ตามเป้าที่ชัยตั้งไว้ให้ ก็เข้าใจอยู่นะคะว่าพนักงานใหม่เนี่ยกลัวไม่ผ่านทดลองงานค่ะ แล้วยิ่งงานหายากด้วย ก็เลยทำเต็มที่เลยตามที่ชัยจะสั่งเนี่ย จนยอดขายทีมของชัยพุ่งสูงมาก ได้รางวัล Manager of the Year แต่เบื้องหลังน้องในทีมเนี่ยลาออกทุกเดือนค่ะ อย่างน้อย 1-2 คน เคสนี้เนี่ยทำตัวไม่ดีกับลูกน้อง แต่ชีวิตตัวเองได้ดีตรงได้รางวัลผู้จัดการดีเด่นแห่งปี เพราะฉะนั้นอย่าอิจฉาความสำเร็จที่แลกมาด้วยการทำลายคนอื่นเลยค่ะ องค์กรอาจมองเห็นแค่ตัวเลขในระยะสั้น แต่ระยะยาวเนี่ยต้นทุนแฝงจากที่พนักงานในทีมลาออกบ่อยจะทำลายองค์กรนั้นเองนะคะ จากที่ฟังพี่เล็กเล่ามา3เคสเนี่ยทำดีได้ดีเนี่ยยังไงพี่เล็กก็เชื่อว่ามีจริง ได้ดีของพี่เล็กเนี่ยอย่ามองแค่เงินทองตำแหน่งนะคะ แต่อยากให้มองที่ความสุขสงบทางใจในระยะยาวค่ะ ความซื่อสัตย์ทำตัวโปร่งใสไม่เบียดเบียนใคร อาจพาเราเดินช้ากว่าคนอื่นที่ทำไม่ดีทำตรงกันข้ามกับเรา แต่ยังไงท้ายที่สุดเราจะวิ่งได้ไกลกว่า และมีความสุขในบั้นปลายค่ะ รวยจากการคดโกงแต่ท้ายที่สุดไปอยู่ในคุก ถึงจะไม่อยู่คุกจับไม่ได้ยังไงก็ทุกข์ใจค่ะ เพราะหวาดระแวงกลัวใครจะขุดคุ้ย เห็นพวกเขาหน้าชื่นนั่นคือภาพลวงตาของจริงนั่นคืออกตรมจ้า ทีนี้เราจะวางตัวยังไงในที่ทำงานที่ดูเหมือนคนโกงจะเป็นผู้ชนะ พี่เล็กบอกเลยว่าถ้าเราเป็นคนดีที่ยอมคนอื่นไปทั่ว เราจะเป็นแค่เหยื่อ แต่ถ้าเราจะเป็นคนดีที่ประสบความสำเร็จเราต้องวางตัวตาม3ข้อนี้ของพี่เล็กค่ะ ข้อแรกต้องเป็นคนดีที่มีเขี้ยวเล็บ เขี้ยวเล็บนี่ไม่ใช่ไปกัดไปข่วนเขานะ แต่ให้หัดนำเสนอผลงานตัวเองให้เป็น อย่ารอให้ เขามาเห็นเองหรือรอให้หัวหน้ามาเห็นเอง หรือให้เทวดาเห็นเพียงผู้เดียว เทวดาท่านไม่ได้เป็นผู้พิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือให้โบนัสนะจ๊ะ ข้อที่2ทำทุกอย่างให้มีหลักฐาน ทำงานกับคนไม่ดีต้องสรุป ทางเมลต้องมีพยานอย่าใช้แค่คำพูดค่ะ เพราะความจริงที่มีหลักฐานน่ะจะปกป้องเราได้ดีที่สุด ข้อที่3เลือกสนามรบใหม่เลยค่ะ ถ้าเขาไม่เห็นค่าเรา นั่นคือบริษัทไหนเห็นคนเลียขาดีกว่าคนทำงานจริง พี่เล็กแนะนำให้หาสนามรบใหม่ ออกซะ อย่าไปเสียเวลาเลยค่ะ เพราะยังไงเขาก็ไม่เห็นค่าเราไปหาที่ที่เขาให้ค่าคนทำงานจริงๆดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันวันนี้พี่เล็กจะขอเลคเชอร์สรุปสิ่งที่เราได้พูดคุยกันวันนี้ว่า หากเราเห็นใครทำตัวไม่ดีแต่กลับได้ดีและรวยเร็ว อย่าไปอิจฉาเขาค่ะ หนักแน่นเข้าไว้ เพราะสิ่งที่เราเห็นว่าเขารวยเขาได้ดีเนี่ยมันเป็นภาพลวงตา ภาพจริงนั่นคือเขาทุกข์ใจอยู่ไม่สุขสงบหรอก อยู่แบบหวาดระแวงกลัวถูกขุดคุย หันมาทำตัวดีดีกว่าจะได้ดี ถึงจะช้าหน่อยแต่ยั่งยืนและสุขใจ อย่าเป็นคนดีที่ยอมคนอื่นไปทั่ว ให้วางตัวตาม3ข้อของพี่เล็กคือ ข้อ1 ต้องเป็นคนดีที่มีเขี้ยวเล็บ หัดนำเสนอผลงานตัวเองให้เป็นค่ะ ข้อที่2 ทำทุกอย่างให้มีหลักฐาน อย่าใช้แค่คำพูด ข้อที่3 หาสนามรบใหม่หากสนามรบเดิมไม่เห็นค่าเราค่ะ การที่เราเห็นคนไม่ดีได้ดีมันคือบททดสอบความหนักแน่น แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปทำเลวเพื่อให้ได้ดีเหมือนเขาเท่ากับว่าเขาชนะเรานะคะ เพราะเขาเปลี่ยนเราให้กลายเป็นคนแบบเดียวกับเขาได้สำเร็จ จงประสบความสำเร็จในแบบที่ไม่ต้องอายใครเมื่อมองกระจก และไม่ต้องหวาดระแวงเมื่อมองไปข้างหลัง หากใครอยากฝึก growth mindset ให้ใจแข็งแรงขึ้น ก็ทักมาปรึกษาพี่เล็กได้ทางเพจ The LEK-ture ของพี่เล็กค่ะ แล้วกลับมาพบกับ The LEK-ture กับพี่เล็กอุบลศรีถาวรากันใหม่ ในวันพฤหัสบดีหน้าเวลาเดิม วันนี้สวัสดีค่ะ